ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันพุธที่6นะครับเนาะมีนาคม 2567 พี่น้องวันหวยลาวพัฒนาออก นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ ชมพู่ต่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 67 ลาวพัฒนาออก 925 915 ครับเด็กล่างก็ออก59เนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์ชมพู่พี่น้องงวดที่ผ่านมาก็ หลุดเนาะครับเนาะ ครับอาจารย์ไหมานะครับลาวพัฒนาอชมพู่บนล่างวิ่งรูด2กับ4เน้นที่4 4กับบ่มา2กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่มี92 94เลขออก59พี่น้อง ครับก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะก็ มีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับเนาะมามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ เลขบัวลายหางพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด 9 กับ 5ครับมาอีกแล้ว9 กับ 5พี่น้อง <laughs> ครับมาเบิ่งอาจารย์จับคู่นะครับ 99นะครับ 0 09 19นะครับ 95 05 มาตัวเก่าบ่พี่น้อง หลายอาจารย์เนี่ยให้เลขตัวเก่ามา
คือกันหมดเนาะ หลายสำนัก
9515ล้วนแต่ออกไปแล้ว นะครับ ก็บ่แน่นอนพี่น้องเนาะเคยออกแล้วก็ออกอีกได้คือเก่า ครับส่วน ตัวเน้นเนาะครับเนาะ09 05นะครับเน้นสองหาง ครับแค่นี้พี่น้อง ถือว่าบ่หลายหางเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อเฮามักตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ เอาขอให้เฮงๆรวยๆขอให้เข้าปังๆเด้องวดนี้ อาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับเอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันพุธที่6มีนาคม2567ลาวพัฒนาอชมพู่ ครับบนล่างวิ่งรูด9กับ5นะครับ จับคู่99 09 19 95 05 15พี่น้อง เน้นที่09กับ05นะพี่น้องเนาะครับตัวที่บ่เน้นเข้ามาเข้าเก่าได้ครับเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข้าขอให้แตกปังๆเด้อ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับ เอามื้อนี้ให้โชคๆมั่นๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม